สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องเดอะผา Channel ครับวันนี้ครับผมก็จะมารีวิวหัวไม้ที่ผมได้เปลี่ยนหัวไปใหม่นะครับ อันนี้ก็คือหัวเก่าของมันที่ผมได้ถอดออกไปนะครับ ก็เอ่อ องศาของมันนะครับ ก็สิบแปดองศานะครับสิบแปดองศา อันนี้ครับ แล้วก็ความใหญ่ของหัวมันก็ สองร้อยแปดสิบองศาไม่ใช่สองร้อยแปดสิบนะครับ ขนาดของมันนะครับสองร้อยแปดสิบ แล้วเราก็จะมา แล้วผมก็จะให้เพื่อนๆมาดู driver ใหม่ ใหญ่มากเลยครับ อันนี้ก็ สิบจุดห้า องศานะครับ อันนี้ก็จะตียากหน่อยนะ เพราะว่าหน้ามันจะตั้งๆนะครับ ก็เลยตียากหน่อยนะครับ เพราะว่านะสิบแปดองศาใช่ไหมเพื่อนๆ แต่นี้ สิบจุดห้า องศาก็จะตียากหน่อย ส่วนขนาดของหัวไม้ของอันนี้ที่ผมได้ไปเปลี่ยนมาใหม่ครับ ขนาดคือ สี่ร้อยสามสิบ นะครับ ขนาดของมัน สี่ร้อยสามสิบ ก็จะเป็นหัวใหญ่ขึ้นนะ ใหญ่ขึ้น อ่ะเดี๋ยวผมให้เทียบกันได้นะครับ นี่ครับ หัวมันก็จะใหญ่ขึ้น เนี่ยครับ ใหญ่ขึ้นเยอะเลย ตรงนี้ก็จะมีที่ถ่วงน้ำหนักด้วยครับ แล้วก็นี้ยี่ห้อของมันเพื่อนๆอ่านเองเลยครับ นี่ครับ ยี่ห้อของมัน ตรงนี้ครับ ตรงกลางๆ โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองเอ่อตีหัวไม้ใหม่ของผมให้ดูแต่หัวไม้นี้ครับ มันจะเสียงแบบ ถ้าเกิดว่าเราตีโดนตรงกลางเนี่ย อย่างเงี้ยเลย เน้นๆ เสียงมันจะเพราะมาก ติ้งเหมือนสังกะดิ่งเลยครับ ติ้งเลย ผมขอสวิงลงก่อนนะครับ วันนี้ก็อากาศเย็นดีครับ อากาศธรรมชาติ ก็ หัวนี้มันก็จะแบบ ทุกคนได้ฟังเสียงมันตะกี้ไหมเสียงมันจะดีมากเลยอะ เวลาทุกคนเวลาตี เวลาโดนผมใช่ไหมแน่นมาก เออ แน่นมาก นะอุ้ยลืมตั้งที <laughs> วันนี้ทุกคนก็อาจจะสงสัยหน่อยครับทำไมเอ่อแปลกๆของฟันผมหน่อยนี่ครับฟันหลุดสองซี่เลยครับ โอ้โหเรียกว่าดึงเองที่บ้าน <laughs> ก็ วันนี้ก็ มา ใช้เหล็กใหม่แล้วไม่ใช้ของสีส้มแล้วครับ ก็ใช้ของสีส้มได้แล้วอะครับคือตอนแรกที่ผมใช้สีส้มผมก็ไม่ได้ถนัดมากนะ เพราะว่าตอนแรกผมจะชอบใช้สีน้ำเงินอยู่อะ ทีนี้ผมก็จะมาลองตีเหล็กเจ็ดนะครับ นี่ครับเหล็กเจ็ด โหแต่ก่อนที่ผมจับไม้อย่างเงี้ย รู้สึกเลยหนักมากแต่ก่อนผมตีได้แค่พิชชิ่งแต่ตอนเนี้ยจับอะคล้ายๆผมจับหัวไม้สีแดงตอนก่อนนะครับทุกคนจำได้ไหมที่ผมไปออกรอบครั้งแรกอะนะครับนั่นแหละ ทุกคนสังเกตผมยังใช้ไม้สีแดงอยู่อะ ตอนนั้นผมคิดว่าผมกำลังใช้ไม้สีแดงอยู่ครับเบามากอะนะครับเบามากเลย อุ้ย วันนี้ โชคดี พอดี แดดส่องส่องมาตรงนู้นแต่ว่ามีบ้านบังอยู่ก็เลยไม่ร้อน นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีเสียงธรรมชาติหน่อยบ่อปลาผมเองนะครับ <laughs> อ่า ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ก็ ช่องนี้ก็ได้มารีวิวหัวไม้ Driver ของผมใหม่ครับ นะครับ อ่าแต่ ก็หมดเวลาแล้วครับอ่าเดี๋ยวเรามาสวัสดีกันเลยแต่ก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับ เพื่อนๆก็ต้องอย่าลืมเหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดให้หมดแล้วสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอตัวบ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยวผมขอซ้อมได้ก่อนแล้วนะคะ